สวัสดีค่ะนิสสันโปรถึงใจ
ไป
by ปุ้มปุ้ยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ช่วง special by ปุ้มปุ้ยนะคะ ต้องมีอะไร special special มาให้ชมกันนะคะ และวันนี้นะคะ มีรถรุ่นยอดฮิตหนึ่งรุ่นพร้อมชุดแต่งจัดเต็มมาให้ชมกันนะคะ และปุ้มปุ้ยนะคะ จะพาไปชมรถคันนี้กันและชุดแต่งคันนี้กันนะคะ และพาไปชมกับทีมงานผู้เชี่ยวชาญที่จะมาช่วยดูแลการติดตั้งวันนี้กันด้วยนะคะเดี๋ยวตามปุ้มปุ้ยมาเลยค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปุ้มปุ้ยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเชิญแนะนำตัวหน่อยนะคะ วันนี้
ได้ค่ะ ค่ะ เก๋นะคะ จากตัวแทนของบริษัท TMC Auto Work นะคะ ในนามของชุดแต่งได68 นะคะ เดี๋ยววันนี้เก๋จะมาชมขั้นตอนการติดตั้งตัว DRIVE-S นะคะ DRIVE-S ตัวนี้จะไม่มีขายที่ร้านค้าหรือว่าข้างนอกนะคะ จะมีเฉพาะในโชว์รูมเท่านั้นนะคะ เป็นชุดแต่งที่ทำขึ้นมาเฉพาะโชว์รูมนิสสันเท่านั้นค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวยังไงตามคุณเกดไปชมกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยติดตั้งจัดเต็มกันขนาดไหนนะคะ แล้วก็
ได้ค่ะ
พาทีมมา full เต็ม
ได้ ฟูเต็มระบบเลยนะคะ
มาช่วยกัน ดูแลวันนี้นะคะ เดี๋ยว
ค่ะ
ตามคุณเกดไปเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ไปค่ะคุณเกดเดี๋ยวเราไปชมรถกันค่ะ
ได้ค่ะ
คุณเกดพาชมหน่อยนะคะ
ได้เลย เดี๋ยวเกจะพาพี่ปุ้มปุ้ยดูวิธีการติดตั้งนะคะเดี๋ยวเริ่มจากตรงไหนก่อน
ค่ะ
จะเอาข้างหรือข้างบนก่อนดีอ่ะก่อนที่เราจะติดตั้งนะคะ เราก็จะมีน้ำยาเช็ดตัวรถก่อนนะคะ
อืม
เหมือนทำความสะอาดเบื้องต้นก่อน แบบบางทีมันมีฝุ่นละอองอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าลงน้ำยาอีกทีมันจะได้ติด
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นตัวติดสปอยเลอร์ เราก็หลังจากเช็ดแล้ว เราก็จะมีลงน้ำยา primer นะคะ น้ำยา primer ลงน้ำยา primer นะ อ๋อ ก่อนที่เราลงน้ำยา primer ค่ะ เราก็จะเอาตัวสปอยเลอร์ตัวนี้ค่ะ มาทาบกับรถก่อนแล้วก็
อื ม
เหมือน mark จุดไว้ว่า
ค่ะ
ติดในระดับนี้นะ แต่เดี๋ยวเสร็จแล้วรถไม่เป็นรอยนะคะ
อืม
แล้วเขาก็จะเอามีน้ำยาเช็ดออก
ค่ะ
คือเหมือนกับว่ามันจะได้แบบเสมอกัน
ค่ะ อืม
ค่ะ แล้วเขาก็จะลอกตัวที่ ลองดูหน่อย นะคะตัวสปอยเลอร์ของเราเนี่ยค่ะ เราก็จะเป็นติด
อื
สติกเกอร์เป็นกาว 3M เอาไว้
ม
ตัวนี้ก็จะแน่นนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะลงน้ำยา primer ไป
อื
ก่อน แล้วก็ไปทับ
ม
มันก็จะทำให้กาวติดดียิ่งขึ้น
ค่ะ อืม
ในการติดสปอยเลอร์ของเราจะไม่มีการยึดน็อต ไม่ทำลายตัวรถเลย
โอ้ดีมากเลยค่ะไม่ต้องเจาะไม่ต้องอะไรเลยนะคะดีมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะใช่ ติดทน
เพราะลูกค้าถามบ่อยเหมือนกันว่าต้องเจาะรถไหมต้องให้รถเป็นรอยไหมอ๋อของเรานี่
คือชุดสเกิร์ตเราไม่มีส่วนไหนที่เจาะรถเลย ถ้าจะเจาะยึดก็จะเป็นในส่วนของด้านในที่เขามีพุกรถมาแล้ว
ค่ะ มีรูน็อตอยู่แล้ว
ใช่
ค่ะ วันนี้ลูกค้าจะได้สบายใจนะคะว่ารับรองว่างานเนี้ยบแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะในช่างเขาก็จะชำนาญงานของเขาก็จะรู้ระดับ
อืม
ก็จะช่วยกันสองคน
ค่ะ
เขาก็จะดึงตรงสติกเกอร์ 3M ข้างใน ยังดึงไม่สุดอะค่ะ แล้วค่อยดึงรูดอีกที
ค่ะ อ่า
ก็ชำนาญก็เลยเร็ว
ส่วนใหญ่ทีมงานของคุณเกตเนี่ยก็ติดตั้งมาโอ้โหไม่รู้กี่คันแล้วใช่ไหมคะเยอะมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เขาก็จะลองแบบยกดูเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่หลุดไม่อะไรนะ
โอเคก็แนบสนิทยึดติด
แนบสนิทยึดติดเลย
มั่นคงแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะเอาน้ำยามาเช็ดตรง เขาเรียกอะไรอะชอล์กของเขาใช่ค่ะ
ค่ะพวก ทำความสะอาด ค่ะ
ทำความสะอาดอีกทีนึงรถก็ จะไม่เป็นรอยปากกาอะไรอย่างนี้เพราะเราใช้เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอะดินสอแบบ สีอะไรนะที่แบบ
ค่ะ
ดินสอชอล์ก
ค่ะ
นี่ก็คือเสร็จของการติดตั้งสปอยเลอร์แรกนะคะ
อืม
หรือว่าตัว ducktail
อืม แค่ติดสปอยเลอร์หลังนี่ก็ดูโอ้โหหล่อนะคะโฉบเฉี่ยวเลยนะคะ
รอ ใช่
สปอยเลอร์อย่างเดียวนะคะเนี่ยยังไม่ติดทั้งคันนะคะเนี่ย
ค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวชิ้นหลังนะคะ
ค่ะชิ้นล่าง
สเกิร์ตชิ้นหลัง ช่างติดตั้งอะค่ะเขาก็จะวัดระดับ ตัวสเกิร์ตที่ติด
อืมค่ะ
ให้มันได้ระดับ อันนี้ก็จะเป็นถ้าเป็นตัวได
ค่ะ
S อะค่ะเขาก็จะ mark ไว้
อ๋อ
อยู่ที่แล้วแต่สเกิร์ตชิ้นไหนเพราะว่าความสูงของสเกิร์ตแต่ละระดับไม่เท่ากัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็จะวัดด้านหลังด้วย
อืม คือทุกอย่างทุกอย่างจะเป๊ะหมดค่ะ
เขาก็จะ mark จุดไว้ใช่ค่ะเป๊ะหมดเพราะไม่งั้นนะถ้าเขาไม่ mark ปุ๊บข้างนี้สูงข้างนี้ต่ำมันไม่ balance
อ่าค่ะ ค่ะ
ค่ะ วันนี้พามาดูแบบเจาะแน่นขนาดนี้เลยเนี่ย
เจาะลึกเลยเจาะลึกเลยค่ะ
<laughs> ยังไม่เคยพาดูขนาดนี้มาก่อน
<laughs> อันนี้เป็นแบบช่วง special จริงๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะช่วง special สำหรับนิสสันเอลิสแจ้งวัฒนะนะคะ
ค่ะ
ที่นี่ถือว่าเป็นโชว์รูมที่น่ารักแล้วก็ให้ความเขาเรียกอะไรอ่ะเป็น B2B ต่อกันนะก็คือให้ความแบบเหมือนเขาเรียกสนับสนุนการแบบโปรโมทสินค้าของเราเป็นอย่างดีเลย
ค่ะ อืม ค่ะ ได้เพราะว่าจริงๆแล้วคือปุ้มปุ้ยกับทีมงานก็ไว้ใจทางคุณเกตทางได 68เพราะว่า
ขอบคุณมากเลย ค่ะ
ก็จะมีชุดแต่งที่ออกแบบมาใหม่ๆแล้วก็ติดตั้งโดยช่างผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้วด้วยค่ะ
ค่ะเยอะ ค่ะใช่
ค่อนข้างมั่นใจเลยเพราะว่ารับรองว่าแต่งไปเนี่ยหล่อทุกคัน
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ <chuckles>
ยังไงแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ดูอยู่นะคะก็อยากออกรถอเมร่าก็
ค่ะ
ทักมาสอบถามพี่ปุ้ยแล้วก็ทีมงานเนาะว่ามีแคมเปญอะไรพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่ปุ้ยเขาก็ดูแลลูกค้าดีนะเนี่ยแบบพามาดูรีวิวการติดตั้งเนี่ยซึ่งไม่มีแบบเซลล์ท่านอื่นน้อยคนมากนะที่จะพามาดูขั้นตอนการติดส่วนมากก็จะแบบเสร็จแล้วแต่งแล้วส่งมาให้ดูอะไรอย่างนี้เนาะ
ได้เลยค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ควบคุมการดูแลทุกขั้นตอนเลยการติดตั้งค่ะแล้วก็อย่างคุณเกดก็มาช่วยดูแลเองด้วยนะคะของทีมได68นะคะก็มาช่วยกันดูแลให้ผลงานออกมาเนี้ยบสุดหล่อสุด
ได้ ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ <chuckles>
ช่วยกันค่ะช่วยกัน
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็อันนี้ค่ะแล้วหลังจากที่เขาวัดระดับแล้วเขาก็จะลงน้ำยา primer แบบนี้นะคะ
อ่าค่ะ
เขาก็จะใช่เพิ่งในส่วนของตรงนี้ค่ะตรงนี้เขาก็จะมีแรง bucket ใช่ปะ ตรงนี้
อืม
ชุดตัวนี้ยึดข้างในอีกทีหนึ่งแล้วก็ขันน็อตใช่ไหม
ค่ะ เออ
เพื่อไม่ให้ชิ้นมันหลุด
อืมค่ะ
อันนี้คือแบบรีวิวชุดแต่งแบบเจาะลึกจนถึงข้างในเลยนะคะ
<chuckles>
ก็จะแบบช่วยกันติดตาม mark ที่เขา ไฮไลท์ไว้อะค่ะมันก็จะ
อาค่ะ
ไม่ผิดเพี้ยนไม่แบบไม่สูงไม่ต่ำ
อืมจะไม่คลาดเคลื่อนเลยก็พอดี
ใช่ใช่
ใส่ปุ๊บพอดีปั๊บ
ใช่
เป๊ะเลยค่ะ
ใช่ แล้วก็ตรงนี้ค่ะตรงสเกิร์ตชิ้นหลังของตัว DRIVE-S นะคะก็จะมีตัวอักษรคำว่า
ค่ะ
DRIVE-S อยู่
อืม
ด้านหลังเลย เดี๋ยวต่อไปจะเป็นด้านข้างนะคะ
อืม
เอาข้างไหนก็ได้นะพี่ถนัดเอาข้างนี้ก็ได้มันจะได้พี่ถนัด
หล่อเลย
ก็จะหล่อขึ้นมาอีก step หนึ่งนะคะรับกับสปอยเลอร์
ใช่ค่ะ
<laughs> สเกิร์ตหลังกับสปอยเลอร์เนี่ยค่ะหลังจากติดตั้งช่างเขาก็ต้องเก็บ
เก็บงาน
อุปกรณ์ที่เขาอันนี้ไว้ให้
ทุกอย่างค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการติดสเกิร์ตชิ้นด้านข้างกันบ้างนะคะสเกิร์ตชิ้นด้านข้างของเราก็คือ
อืม อืม
ตัวข้างในอะค่ะก็จะมีตัว bucket ตัวนี้นะคะสองอันยึดกับตัวบันไดรถ
อืมค่ะ
ข้างในอะค่ะที่ว่าเพื่อความคงทนแล้วก็แน่นนะคะ ยึดติดกับตัวรถ วิธีการใส่ก็คือเขาจะมีส่วนเว้าของสเกิร์ตด้านข้างอะค่ะข้างหลังแล้วก็ลากมาด้านหน้า
อืมก็คือเขาก็จะออกแบบมาให้พอดีอยู่แล้วติดตั้งง่ายแล้วก็จะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
match กับตัวด้านข้างรถอยู่แล้วนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะก็จะพอดี ทำนะ ปล่อยไปก่อนไปติดอีกข้างหนึ่งใช่ไหมอันนี้คือเหมือนกับเขาก็ยึดไปก่อนให้น้ำยา
อืม อืม
primer กับตัวกาว 3M อ่ะ
อืม
ได้ผสานกันก่อนแล้วเขาระหว่างที่รอเขาก็ไปติดด้านข้างก่อน
โอเค อืมค่ะ
อีกข้างหนึ่ง
อืม ก็เหมือนต้องทิ้งให้น้ำยาแบบเข้าที่คือจะได้ยึดติดแน่นๆนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หลังจากที่เราติดเขาเรียกอะไรแปะสเกิร์ตสองข้างเรียบร้อยแล้วนะคะช่างเขาก็จะทำการไขตัว
อืม ค่ะ
bucket ที่เมื่อกี้ค่ะที่เกดโชว์ให้ดูนะคะเข้ากับบันไดรถข้างในเนี่ยค่ะเขาก็จะมีตัวเขาเรียกอะไรประแจปะพี่เนี่ยประแจขันอย่างเงี้ยนะคะ
อื ม อืม
ได้ยินเสียงไหมคะดังแก๊กแก๊ก แล้วก็พอขันยึดให้มันแน่นนิดนึงแล้วเขาก็จะดึงตัวเทปกาว 3M ออกนะคะ
อืม ดูแล้วพี
ดูเหมือ่นง่ายแต่ไม่ง่าย
ค่ะดูเหมือนกับคล่องชำนาญมากเลยรู้จุดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
พอดึงเนี้ยปุ๊บก็แน่นแล้ว
อืม
ก็ดึง ค่อยๆไล่อะค่ะมันก็จะแบบเขาติดเทปกาวทั้งชิ้น
ค่ะ
แล้วก็เสร็จแล้วก็จะขันอีกตัวหนึ่งนะคะเพราะว่ามีสองอันนะคะที่ยึด
ยึด ค่ะ
ใช่ นี่คือมารีวิวให้เห็นแบบสดๆเลย
<laughs>
อย่าลอกเลียนแบบนะคะเพราะ ไม่งั้นขับไปนี่อาจจะสเกิร์ตหล่นลงมาได้เลยนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะก็คือต้องติดตั้งโดยช่าง
โดยช่างที่เขาผ่านการฝึกฝนมาใช่ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญชำนาญอย่างเดียวเลยใช่ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเสร็จแล้ว
แป๊บเดียวเองโอ้ย
ใช่ค่ะ
ถ้าเราติดตั้งเองคงไม่ง่ายขนาดนี้นะคะ <laughs> ใช่ค่ะอืม
ใช่ว่ากว่าจะดึงกว่าจะเข้าบางทีก็ต้องแบบโอ้โหการ นะคะ
เรียบร้อยแล้วก็ด้านอีกด้านหนึ่งก็ติดตั้งกันเหมือนกันแบบนี้ค่ะ
อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย เป็นยังไงบ้างคะพี่ปุ้มปุ้ยหลังจากที่ชมขั้นตอนการติดตั้งแล้ว
อืม โอ้โหแบบว่า รับรองว่าอยากจะบอกแทนคุณลูกค้าเลยนะคะว่าเชื่อมั่นและมั่นใจได้เลยกับทีมงานได68นะคะแล้วก็ชุดแต่งนี้เป็นได S นะคะซึ่งเป็น
ไดเอสค่ะ
ชุดพรีเมียมและ VIP มากนะคะติดตั้ง
ใช่ มีเฉพาะในโชว์รูม
แค่ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ทุกคันนะคะคือปุ้มปุ้ยและทีมงานเนี่ยก็ติดตั้งก
ค่ะ แล้วก็ผ่านการตรวจด้วยเนาะ
ันในโชว์รูมนี้เลยใช่ค่ะรับรองว่าลูกค้ามั่นใจได้ว่า
ค่ะ
รถเนี่ยสวยเนียบแน่นอนนะคะแล้วก็ ติดตั้งด้วยช่างผู้เชี่ยวชาญด้วย
พร้อมกับ ชุดแต่งที่ติดตั้งได้มาตรฐานเนาะไร้ข้อกังวลในการขับขี่ของลูกค้าได้
ค่ะ ใช่ค่ะก็อย่างคุณเกตเป็นทีมงานตัวแทนของได68เนี่ยก็คือมาควบคุมดูแลอย่างนี้เองเลยนะคะรับรองว่ามั่นใจกันได้เลยนะคะแล้วก็ทีมงานปุ้มปุ้ยก็ช่วยตรวจเช็คกันอีกทีหนึ่งด้วยนะคะ
ค่ะ <laughs> ใช่ double check กันสองทางเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ออกรถไปกับพี่ปุ้ยแล้วก็ทีมงานอ่ะ
ค่ะ
มั่นใจได้เลยว่า ขับขี่ปลอดภัยแน่นอนแล้วก็รถสวยถูกใจแน่นอนเช็คอิน่ได้ทุกที่นะคะ
ใช ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าคุณลูกค้าหรือท่านผู้ชมนะคะช่อง YouTube และช่องแฟนเพจ Facebook ปุ้มปุ้ยนะคะชอบชุดแต่งแบบไหนนะคะของได68นะคะเรามีหลายรุ่นมากเลยนะคะหลายแบบให้เลือกเลยค่ะแล้วก็ตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นชุดแต่งหลากหลายเลยนะคะก็ฝากติดตามในช่อง
มีหลายแบบให้เลือกใช่ค่ะ
YouTube ปุ้มปุ้ยนะคะในนิสสันโปรถึงใจ by ปุ้มปุ้ยนะคะฝากไลค์ฝาก Subscribe ฝากกระดิ่งและฝากแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้ปุ้มปุ้ยและทีมงานแล้วก็ให้กำลังใจคุณเกดด้วยนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
รีวิวคลิปนี้นะคะอันนี้เรา
ค่ะ
special มากๆเลยนะคะแล้วก็มีอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะว่าอยากให้ปุ้มปุ้ยและคุณเกดเนี่ยมารีวิวชุดแต่งพามาชมชุดแต่งรุ่นไหนของได68นะคะเดี๋ยวเราสองสาวเนาะเราก็จะพามาชม
ได้ค่ะ ได้
รถแต่งหล่อๆแบบนี้กันนะคะแล้วก็ชุดแต่ง
ได้
special special แบบนี้กันนะคะ
ค่ะ
หรือถ้ามีอะไรสอบถามโดยตรงเบอร์ปุ้มปุ้ยก็ได้นะคะเบอร์ 0894945234 นะคะปุ้มปุ้ยก็จะให้คำตอบที่รวดเร็วและชัดเจนเลยนะคะ คุณเกดมีอะไรจะฝาก แฟนเพจปุ้มปุ้ยและช่อง
ก็
YouTube ปุ้มปุ้ยได้เลยนะคะ
ได้ค่ะเก๋ก็หวังว่าจะมีชุดแต่งตัว
ค่ะ
ไดหลังจากที่เราติดได S ไปแล้วนะคะแต่ว่าเราจะมีตัวได68แล้วก็ได68
ได้เอสกันแล้วค่ะ
Plus นะคะซึ่งมันเป็นฮิตติดตลาด
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัว Firewall ค่ะติดอยู่ในชุดแต่ง
อืมค่ะ
Almera Sport Tech
อืมใช่รุ่นใหม่เลย
ที่มันมีชุดกันชนหน้ากันชนหลังมาจากโรงงานนะคะแต่เกดมีชุดที่เสริมหล่อขึ้นไปจัดทรงให้สวยยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม อืม special แล้วก็ special ยิ่งขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะใช่ใช่ยังไงก็ฝากพี่ปุ้ยแล้วก็ทีมงานเชียร์สินค้าอะไรอย่างนี้เนาะเราจะได้มาทำคลิปร่วมกันอีกนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ยแน่นอนเลยค่ะเพราะว่าชุดแต่งเนี่ยมาตรฐานทีมช่างผู้เชี่ยวชาญชำนาญการรับรองว่าคือทีมงานปุ้มปุ้ยแล้วก็นิสสันเอลิทเนี่ยเราไว้วางใจอยู่แล้วนะคะแล้วก็อย่าง
ค่ะ ค่ะ ได้
อย่างทางทีมงานได68นะก็จะมีชุดแต่งที่แบบทำมาใหม่ๆตลอดเวลาแบบ
ใช่ค่ะ ใช่
ล้ำสมัยไปเรื่อยๆนะคะให้เหมาะกับทุกๆรุ่นเลย
ใช่ ใช่ค่ะไม่หยุดพัฒนา <laughs>
ใช่ค่ะไม่ว่ารุ่นไหนก็
ค่ะ
ออกแบบมาได้แบบหล่อสวยทุกรุ่นเลยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ได้ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามชมวันนี้แล้วก็ให้กำลังใจเราทั้งสองคนนะคะโอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ชมกันใหม่นะคะ
ได้ค่ะยินดีมากๆเลย
ได้ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณเกศ <laughs>